อาจารย์เจมาแล้วครับทุกคนครับอาจารย์เจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไหน
อาจารย์เจมาอยู่ในพื้นที่แล้วนะฮะ
เขากัดตรงไหนเกาตรงนั้นมานี่ ไอ้เรื่องล้มจบพี่ถนัดเนี่ย
อันนี้คือบรรยากาศกองอำนวยการ
ผมเลี้ยงเองทั้งหมดเนี่ยผมจ่ายเอง
นี่อาจารย์เจผมจ่าย ค่าข้าวนะ
ฮะ
ไอ้ว่าอาจารย์เจ
นี่ครับ
ไอ้อย่ามาว่าอาจารย์เจผมนะเพราะอาจารย์เจผมเลี้ยงข้าว
กิน
จะช่วย
นี่ด้วย
ตัดได้เลย
มาดิที่
ได้เลยทำงานเดี๋ยวทำงานต่อ ทำงานก่อนเลย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
นะครับอาจารย์เจก็มาอยู่ในพื้นที่นะครับ
อาจารย์เอามาเอง
แล้วก็ ให้ชาวบ้านทำกับข้าวมาเลี้ยงด้วยนะ
ครับเชิญครับทางที่ทำงาน อาจารย์เจก็มีทุน
พี่มาเป็นคนตักข้าวตักแกงสิ
นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศกองอำนวยการครับ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบ
บรรยากาศ พักเที่ยงนะ มื้อเที่ยงนะครับ วันนี้
มาเกาให้มาเกาหลังนะ
ไม่ได้ตัก
ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยครับ
เนี่ยอาจารย์เจเราก็ การ
เลี้ยงครับเลี้ยงหมด
เลี้ยงข้าวนะให้
อยากให้ทุกคนได้กินครับ
เลี้ยงข้าว
วันนี้อาจารย์เลี้ยงข้าว
ข้าวเลย
ข้าวผมก็เลี้ยงไปหลายที่ครับเลี้ยงไปมา2 วันแล้ว วันนี้อาจารย์เจ
ไม่ดี
ผมอยากให้
ขออภัยนะ
คนนี้มันมีอยู่พิธีหนึ่ง ที่
เรื่องเกาให้มา
เอาให้มันผ่านว่าเจ้าที่หยุดหมดแล้วมันมีพิธีที่
ว่า ณตอนนี้เนี่ย
เคยฝันว่าน้องขอล่าง
ก็
อาจารย์ผม
เดี๋ยวทานครับ เอาเลยเอาเลยทานก่อนเลยนะทานก่อนเลยเดี๋ยวผมทานที่หลังได้นะก็ต้องขอบคุณอาจารย์เจนะที่ วันนี้เป็น
เดี๋ยวเราไปดูนะ ว่า อาจารย์จะยังไงต่อไปเนาะทุกคน เดี๋ยวนักข่าวจะสัมภาษณ์เนาะ ว่าการดำเนินการหรือว่าขั้นตอนการหาจะยังไงต่อไป อาจารย์ก็ถือว่าเป็น ตัวหลักนะคนในการค้นหาครั้งนี้อีกคนหนึ่งเนาะ
ครับอาจารย์เจครับวันนี้ ในช่วงเย็นเห็นบอกว่าอาจารย์จะมีพิธีอะไรเพิ่มเติมยังไงครับที่ตามหาร่างของน้องต่อครับ
คืออย่างนี้ครับวันนี้เราสนใจในส่วนของโคลนที่ตักขึ้นมาของเจ้าหน้าที่ก่อน แต่ว่ามันมี มันมีความฝันหนึ่งซึ่งมานานมาแล้วที่ผมโพสต์ว่า อยากได้น้องอยากได้ ร่างใส่ชุดสีทอง ซึ่งผมเป็นคนไม่ทำเอง เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนไปงมงายกับเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์ แต่ถ้าน้องเขาอยากได้จริงๆ วันนี้3 ทุ่มถ้าไม่ได้ อาจจะทำพิธีนี้เพื่อให้น้องได้มีที่อยู่ เหมือนกับว่าถ้าเราเชื่อกัน ในส่วนของความเชื่อ ร่างกาย จากไปแต่ดวงจิตไม่ได้จากไป ดังนั้นเขาจึงอยากได้ที่อยู่ที่อาศัย ครับ ก็อาจจะทำพิธีนี้ครับว่าเชิญน้องเข้าร่าง เข้าหุ่นเพื่อที่จะได้ตัดเรื่องของการผูกมัดกับตัวของร่างจริง ๆ ที่มีอยู่
อาจารย์เจครับในอย่างคืนวันนี้กับคืนพรุ่งนี้ครับจะเป็นวันพระใหญ่มีโอกาสไหมครับที่ เราจะเจอน้องในวันสองวันนี้ฮะ
พอดีน้องสาวผมอะครับผมมั่นใจ ว่าร่างน้องยังอยู่ แต่ว่าตอนนี้น้องสาวที่เป็นหมอดูเศรษฐีอะครับ จังหวัดตราดเนี่ยเขาก็จับไพ่ว่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะได้เจอ
ลักษณะที่เจอครับอาจารย์เจพอบอกได้ไหมครับว่าจะเจอในลักษณะยังไงมั่งครับ
เจอไม่เต็มร้อยคำว่าไม่เต็มร้อยผมก็คือเจอซี่โครงแหละครับ เจอซี่โครง แต่ว่ามันจะเจอ แค่ ซีกเดียว เจอแค่ซีกเดียว
ครับก็อาจารย์เจก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเจอภายในวันสองวันนี้
ผมให้โอกาสทุกวันครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนเจอทุกวันครับ อีกอย่างคือหน้าที่ของผมต่อไปก็คือได้ขออนุญาตไว้ว่าจะขอถ้าเจอจะขอเป็นผู้บำเพ็ญกุศลจนแล้วเสร็จ
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็เหมือนกับให้คำมั่นสัญญากับดวงวิญญาณน้อง ถ้าน้องจากไปแล้ว รวมทั้งพ่อแม่น้องว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องพิธีกรรม เราจะดูแลให้
อาจารย์เจตั้งแต่เกิดเรื่องมาของน้องต่อเนี่ยครับอาจารย์เจมาตั้งแต่ที่นี่ตั้งแต่กี่วันแล้วครับมาประมาณกี่วันแล้ว
ผม โอ้ มาเรื่อยๆเพิ่งหยุดไปแค่2 วันเอง
ครับ
มาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาตั้งแต่วันที่ตีข่าวกันไปว่าวันที่ 25 เจอจริงๆผมบอกผมส่งข้อมูลให้นักข่าวเองว่า 25 เคลียร์
อืม
ก็คือทั้งหมดทุกคนรู้หมดแล้วว่า 25 เคลียร์แบบไหน เราจะไม่พูดถึงเราจะไม่ตอกย้ำเรื่องนี้
อืม ครับผมงั้นก็คราวนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าคืนนี้จะยังไงอีกทีนึงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ แต่ผมขโมยไมค์หลายคนแล้วนะ
ไม่ได้อาจารย์เดี๋ยว
<laughs> ผมขโมยไมค์หลายคนแล้วนะคือ
ผม
ลืมอ่ะ
ไม่มี
ลืมเรื่องอะไร
ไม่มีอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไว้ก่อน
วันนั้นไปกินข้าวเอ๊ะไมค์ใครติดอยู่ตรงหน้าอกนะ
อาจารย์เจแล้วอาจารย์เจตอนนี้ นอนอยู่ที่วัดศิลามูลเหรอ
อ่ะก็ อาจารย์เจลงพื้นที่แล้วครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนาะ ซึ่ง นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งความหวังอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ซึ่ง ถ้ายังไม่เจอ ก็จะทำพิธีนะครับ เชิญวิญญาณน้อง มาเข้าในหุ่นนะครับ จะทำหุ่นจำลองรูปน้องขึ้นมานะครับ และก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ ซึ่งวันที่ 25 เนี่ยครับ อาจารย์ก็พูดเป็นในๆว่านะครับ นะน่าจะเจอนะน่าจะเห็นแต่จะเป็นรูปแบบไหนรอติดตาม เพราะว่า อาจารย์ยังไม่เผยนะครับ ยังไม่เผย นะครับว่า 25 เนี่ยจะเจอแบบไหนนะครับ นะซึ่งเท่าที่มองนะอาจ จะเห็น แค่ชิ้นส่วนนะ บางชิ้นส่วนนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะบางชิ้นส่วนนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เจนะครับ อีกหนึ่งเสียงจากการวิเคราะห์จากการ ที่อาจารย์ลงมาพื้นที่นะตลอด เวลาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าว แอดปนาก็ได้ ไปถ่ายนะแล้วก็ ไปดูการสัมภาษณ์ครั้งนี้ มื้อเที่ยงนะวันนี้ ชาวบ้านเขาทานอะไรเราไปดูกันฮะ เนี่ยมีข้าวนะ มาเลี้ยงนะฮะ
ไม่พอโดดของ
ครับ นะฮะ
กินข้าวก่อนนะ
มื้อเที่ยงนะครับนะขอขอบคุณอาจารย์เจที่เลี้ยงข้าวเนาะ
มีตัก
ทีมงานนะครับ
จะรออะไรล่ะ
นักข่าว การค้นหานะ
ไม่บอกอาจารย์อันนี้สารโฟมไม่พอ
รอติดตามรอ
คำพูดเรามันเยอะ
รับชมกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะนี่ก็
นะตอนนี้อาจารย์เจเป็นผู้ที่
เป็นการสัมภาษณ์อาจารย์ นะว่าเป็นยังไงอะไรยัง
ไอพี่คนนี้ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
น่าจะไม่เกิน วันที่ 25 นะครับจะพบแบบไหนจะพบที่สุดแบบเต็มชิ้นส่วนว่า
พี่คนนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรพี่ ชื่ออะไรนะพี่
นะน่าจะพบแต่ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับรอดู
ชื่ออะไรนะ วุฒิ
แต่จะมีการ
อันนี้พี่วุฒิ
จำลองหุ่นนะในวันสองวันนี้นะ
แกก็เป็นคนพื้นที่นะที่คอยดูแลความอำนวยความสะดวกนะ
แล้วเชิญวิญญาณน้องเข้าร่างนะครับ
อันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาเตรียมการว่าเตรียมน้ำเตรียมท่าทำให้ตลอดเลย
อัปเดตล่าสุดวันนี้ครับที่ นะบ้านคลองท่อนะครับตำบลศิรามูล
อ๋อมีเมียแล้วจบแล้วไม่ต้องถามนะว่าโสดหรือเปล่า
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมสวัสดีครับ